คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทานใช่บ้านโต สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้เราก็มารายงาน ข่าวคราว สำหรับ น้ำนะครับ ตอนนี้เป็นผู้ เสนอข่าวไปแล้วนะครับ ครับเช้านี้ขอให้มีความสุขนะครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง Happy Birthday เพื่อนๆที่เกิดวันนี้นะครับ เพื่อน FC ทุกคน วันนี้พะเยายัง ครึ้มอยู่นะครับ อากาศ นะครับ ขึ้นดอยนะครับเดี๋ยวจอจะคว่ำ จับไปหน่อย ครับก็ แล้วก็มาพูดคุยกันทุกเช้านะครับ เสนอ เรื่องราวดีๆ พะเยายังครึ้มอยู่นะครับ ฝนยังไม่หมด ครับ น้องน้ำว่า ลงใต้ไปละตอนนี้ นะครับ คาดว่า ใกล้ถึง อยุธยา นะครับ หลายวันแล้วนะครับ4 วัน 5 วันแล้ว นะครับ น้ำที่กวานก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ขอให้มีความสุข นะครับ กับเช้าวันใหม่ นะครับ ให้มีความสุขกับเช้าวันใหม่ ทักทายกันพอเป็นกระแสนะครับจะได้ไม่ลืมกันนะครับเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ